ครับโอเคครับคนดูคนดูมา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 เรามานั่งลงแล้วก็คุยกันเลยดีกว่านะครับ เกี่ยวกับโลกนี้ครับโลกที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับโลกที่ผมมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะ ก็ insert เข้ามา หนึ่งถึงสาม อี พี ไปดูก็ได้นะผมรีวิวหมดแล้วนะ แล้วคลิปนี้ผมไม่ได้มารีวิวอะไรหรอกครับ ผมไม่ได้มาจะมารีวิวอะไรหรอก ผมแค่จะมาพูดว่าผมคิดว่าโลกนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะได้ไปต่อนะ อ่าอันนี้พูดจริง ผมว่าโลกนี้เนี่ยไม่น่าจะได้ไปต่อนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ผมจะ ย้ายจาก Bedrock มาเล่น Java Edition นั่นเองนะครับ อ่า เพราะว่าอาทิตย์ก่อนเนี่ยผมได้มีการไปซื้ออ่าโน้ตบุ๊กนะครับตอนนี้ก็โหลด Minecraft เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ Minecraft สั่งจาก Shopee อ่ะเอาดิ โหดจัดอะ ตอนนี้เนี่ย ในคอมเนี่ยทุกอย่างคือพร้อมหมดละพร้อมทุกอย่าง มีแค่สองอย่างที่ไม่พร้อมครับเกี่ยวกับเรื่อง การอัดเนี่ยก็คือ หนึ่งเลยฝีมือในการเล่น ไอ้โน้ตบุ๊กนะครับในหน้าที่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอเรียกว่าโน้ตบุ๊กกับคอมรวมกันเลยเพราะว่าผมติดไปแล้วอะแล้วก็อีกอีกเหตุผลหนึ่งเลยก็คือ เรื่องไมค์ครับตอนนี้ยังไม่มีไมค์นะครับ ไมค์เอาไว้พูดอย่างเงี้ยเอาไว้พูดอย่างเงี้ยนะ เพราะอันนี้มันเป็นไมค์จากหูฟังเนาะเออ มันก็แบบเสียงชัดเจนแล้วแต่ว่า ของคอมเนี่ยมันไม่มีครับมันไม่มีไมค์อะไรพวกนี้ ผมก็ต้องซื้อแยกอีกทีนึงนะตอนนี้ก็กำลังเก็บเก็บตังค์อยู่นะครับ โอเคนะฮะผมก็ น่าจะจบแค่นี้แหละผมพูดมากพอละนะฮะ โดยสรุปก็คือผมแค่จะมาพูดว่าโลกนี้ไม่ได้ไปต่อแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังจะอยู่ในความทรงจำของผมอยู่ดีนะครับ แต่ผมอาจจะมาอยู่แหละอาจจะมาเป็นบางครั้งมาดูเซิร์ฟเวอร์นะครับ มาดูอะไรแต่ว่าหลักๆคือผมจะไปเล่นใน Java Edition เลยนะ ถ้างั้นก็ผมขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับ ผมขอตัวลาก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน Java Edition